โค้ดได้ห้าชั่วโมงเย็ดเคโค้ดเอานะครับผมทุกคนโค้ดนะครับได้ทั้งหมดห้าชั่วโมงเลยนะครับทุกคนห้าชั่วโมงสิบแปดนาทีนะครับแล้วมันก็นับเวลาที่เราใส่โค้ดไปก็ที่จริงน่าจะได้ประมาณห้าชั่วโมงยี่สิบนาที เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ยซื้อไปเฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Bloxfruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะสนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมสุดเจ๋งและครบวงจรจัดส่งฟรีทั่วประเทศประกอบไวหายห่วงมีแอดมินคอยให้คำปรึกษารวดเร็วทันใจใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมถ้าคุณชอบคอมเราคือเพื่อนกัน อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนและในวันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยนะครับผมก็จะมานะครับผมแจกโค้ดนะครับทุกคนคูณสอง อี เอ็กซ์ พี ทั้งหมดที่ใช้ได้ในตอนนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าถ้าเราใส่ไปแล้วเนี่ยทุกคนครับว่ามันเนี่ยจะไอ้นี่เท่าไหร่นะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะเออว่ามันจะได้กี่ชั่วโมงเออคูณสองจะได้กี่ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะทุกคนโอเคไหมอ่าก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปรับชมคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดเนี่ยขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับไปกันเลยโอเคครับมาทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดนะครับที่ผมใช้นะครับผมทั้งหมดให้นะครับผมใต้คลิปนี้เลยก็เอาไปใช้กันได้นะครับมาเดี๋ยวผมไล่เรียงใส่ให้ดูเลยโอเคครับโค้ดแรกนะครับผมจัดมานี่ใส่ไปเลยอ่าได้มาสามสิบนาทีนะได้เยอะนะโอเคอันแรกก็สามสิบแล้วอือได้ไปยี่สิบนะครับผมโอเคใส่ไปเรื่อยๆเลยมาดูกันว่าโค้ดที่ผมให้เนี่ยจะได้กี่นาทีนะเอ้ยใช้คำว่ากี่ชั่วโมงดีกว่าเฮ้ยกี่ชั่วโมงครับกี่ชั่วโมงมาดูกันนะฮะ โอเคมานี่ใส่ไปปึ๊บโอเคตอนนี้จะสองชั่วโมงแล้วนะโคตรไวนะครับ เห็นไหมใส่ไปครับปรับโอเคสองชั่วโมงแล้วนะครับผมอันนี้อันนี้เพิ่งผ่านไปครึ่งทางเองนะเออได้สองชั่วโมงแล้ว ปึ๊บโอเคสองชั่วโมงครึ่งนะครับ ใส่ไปอีกนะครับผมใส่ไปอีก ปับปึ๊บอือหือสามชั่วโมงแล้ว นะครับโอ้โหนี่นี่ยังไม่หมดนะเนี่ยอันนี้เลยครึ่งทางไม่เดียวโอ้โหจัดไปเลยนะครับผมเน้นๆ บอกเลยนะครับว่าเยอะจัดนะครับโอเคจัดไปอีกนะฮะโอเคยังเหลือนะยังเหลืออีกประมาณ สี่ห้า โค้ดเลยนะครับถึงไหมวะโอเคปึ๊บไปเหลืออีกสี่โค้ดนะครับ ปึ๊บปั๊บโอเคสี่ชั่วโมงนะครับสี่ชั่วโมงแล้ว ปึ๊บโอเคจะห้าชั่วโมงแล้วทุกคนครับเออเราจะได้โค้ดห้าชั่วโมงแล้วอุ้ยห้าชั่วโมงไหมเนี่ยห้าชั่วโมงไหม ห้าชั่วโมงทุกคนโอ้โหโค้ดได้ห้าชั่วโมงเย็ดเคโค้ดเอานะครับผมทุกคนโค้ดนะครับได้ทั้งหมดห้าชั่วโมงเลยนะครับทุกคนห้าชั่วโมงสิบแปดนาทีนะครับแล้วมันก็นับเวลาที่เราใส่โค้ดไปก็ที่จริงน่าจะได้ประมาณ ห้าชั่วโมงยี่สิบนาทีอือหือ ผมกล้าพูดได้เลย เยอะจัดนะครับกล้าพูดเลยว่ามันเยอะจัดจัดนะครับใครที่ แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็ใต้คลิปนะครับเอาไปใส่กันได้ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่บอกเลยนะครับได้ห้าชั่วโมงไปนี่บอกเลยว่าหลอมๆเลยนะครับผมฟาร์มชิวๆสบายแบบเวลเจ็ดร้อยอ่ะผมว่านะครับอืมเกือบเวลละเกือบเวลเจ็ดร้อยอ่ะถึง เอ็กซ์ พี ถึงหมดตั้งใจฟาร์มนะครับผมเออก็ได้นะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าทางด้านโค้ดรี stat ผมต้องตีไอ้นี่ก่อน ต้องตีไอ้บัณฑิตก่อนนะครับเพื่อจะรี stat ให้ทุกคนดูโอเค ตีมันก่อนนี่มานี่เลย มานี่ปึ๊บโอเคเรามีคูณสองแต่ว่าเวลไม่ขึ้น what the fuck เออเราต้องเวลขึ้นนะครับเฮ้ยพาวแย่งอ่ะ เฮ้ยพาวเวียนนี่แม่งมันแย่งเราทุกคนครับ มันมันมันกวนตีนเกินมันกวนตีนเกินกวนเกินไปไหมอ่ะโอเคนี่นะครับเวลสองแล้วโอเคเราลองอัพ stat นะ อ่านี่นี่อัพไปนะครับโอเคโค้ด stat อันแรกนะครับจะเป็นอันนี้ผมมีแค่สามโค้ดเองหามาได้แค่สามโค้ดนะครับเออ ปึ๊บไปอ่าเห็นไหมรีได้โอเคหนึ่งรอบนะครับโอเคเดี๋ยวเราดูอันที่สอง ปึ๊บ อันที่สองปั๊บโอเครีได้สองรอบโอเครอบสุดท้ายนะครับลองอัพก่อน ปึ๊บโอเคแล้วก็รี stat สามรอบโอเคใช้ได้หมดนะครับโค้ดที่ผมให้นะครับผมวันนี้เป็นวันที่สองมิถุนายนปีสองห้าหกห้านะครับไม่ใช่คนเนี่ยมาดูคลิปอีกปีข้างหน้าประมาณสองห้าหกหกพี่โค้ดใช้ไม่ได้แล้วดูวันด้วยวันที่กูลงว่าวันอะไรนะครับเอออันนี้คือโค้ดล่าสุดปัจจุบันของวันที่สองเดือนหก สองห้าหกห้านะครับทุกคนโอเคไหมเออไม่ใช่แบบมาใช้ไม่ได้แล้วก็มาด่าผมนะครับดูวันด้วยนะดูวันที่คุณไอ้นี่ด้วยใช้ด้วยนะครับผมโอเคทุกคนคลิปนี้ประมาณนี้นะทุกคนใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยกดแล้วขอบคุณมากครับทุกคนเดี๋ยวถ้ารอบหน้ามีคนอัปเดตไงเดี๋ยวผมเนี่ยก็มาทำคลิปให้นะครับโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีสวัสดีครับผม